คือตอนนี้เนี่ยที่ตากใบนี่ก็เป็น สิ่งที่จังหวัดนราธิวาสเขาก็พยายามป้องกันปิดหมู่บ้านปิดพื้นที่อยู่นะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ติดชายแดนนะครับในส่วนของเราเองเนี่ยเราก็มีความเข้มงวดใน 2-3 เรื่อง คือเรื่องแรกเลยแนวชายแดนที่เรามีการ อาจจะมีรั้วชายแดนแต่ว่ามีการระวังป้องกันโดยกองกำลังของทางทหารของตชด.ชั้นในลงมาก็เป็นเรื่องของทางฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเฉพาะ กองกำลังภาคประชาชนคือชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านในการสกรีนพื้นที่แนวชายแดนทั้งหมดของเราซึ่งเรามีระยะทางอยู่ประมาณ150 กิโลเมตรนะครับเป็นพื้นที่6ตำบล หมู่บ้านก็21หมู่บ้านนะครับที่ติดแนวชายแดนตรงนี้เนี่ยเรามีการแบ่งซอยพื้นที่แต่ละหมู่บ้านเนี่ยออกตามจำนวนของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั้งหมดนะครับแต่เป็นแต่ละพื้นที่ปฏิบัติการเพราะฉะนั้นแต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีคนรับผิดชอบทั้งหมดในส่วนนั้นตรงตามแนวชายแดนนะครับซึ่งถือว่าเป็น2ชั้นแล้วส่วนชั้นในเข้ามาเนี่ยเราได้มอบหมายเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ดูแลในเส้นทางคมนาคมทั้งสายหลักและสายรองนะครับนี่คือการระวังป้องกันอันที่2คือการสร้างความตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะตามแนวชายแดนว่าในขณะนี้ในประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยประสบปัญหากับการแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์ใหม่ นะครับมันไม่ว่าจะเป็นอินเดียหรือแอฟริกาใต้ก็ดีเนี่ย ซึ่งถ้าหากว่าเรา ยอมให้เขาเข้ามาได้เนี่ยเขาก็อาจจะมาแพร่ โควิดสายพันธุ์ใหม่มาที่เราแล้วมันทำให้การรักษาเนี่ยมันยากขึ้นนะครับคือมันอันตรายมากกว่าโควิดที่เราประสบอยู่ในทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราสร้างความตระหนักรู้และพี่น้องประชาชนทุกคนก็มีความเข้าใจเพราะฉะนั้นก็เป็นการสร้างพลังในการช่วยกันระวังป้องกัน นะครับส่วนมาตรการต่อไปก็คือเรื่องของการคัดกรองอย่างเต็มที่ในพื้นที่ชั้นในโดยคณะแพทย์บุคลากรทางการแพทย์ของเราซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยผมขอเรียนยืนยันว่า ยังไม่มีการแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์ใหม่เข้ามาในพื้นที่ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อินเดียหรือสายพันธุ์แอฟริกาใต้ซึ่งผมเห็นตามสื่อออนไลน์ทั้งหลายก็ไปส่งข่าวกันซึ่งอันนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นการสร้างความแตกตื่นสร้างความสับสนให้กับพื้นที่ชาวพื้นที่ ในเมืองสงขลาเราซึ่งขอเรียนว่าตรงนั้นไม่เป็นความจริงนะครับในข้อมูลทางการแพทย์ทั้งหลายเนี่ยสงขลายังไม่พบโควิดสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นอินเดียหรือแอฟริกาใต้ก็ดียังไม่มี คุณชนที่ลงทะเบียนหมอพร้อมแล้วนะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนเป็นต้นไปซึ่งหมอพร้อมก็จะเป็น นัดหมายกับผู้ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ได้รับนัดหมายจากหมอพร้อมแล้วขอให้ท่านเดินทางไปตามวันเวลาสถานที่ที่ทางหมอพร้อมแจ้งนัดหมายไว้แล้วนะครับส่วน กลุ่มที่2เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่อาจจะเป็นกลุ่มองค์กรนะครับเป็นกลุ่มองค์กรซึ่งเราจะพิจารณาตาม บุคคลเสี่ยงแล้วก็พื้นที่เสี่ยง2ปัจจัยหลักสำคัญ นั้นท่านสามารถที่จะเสนอมาได้ผ่านสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแต่อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับปริมาณวัคซีนที่จะได้รับมาจัดสรรมาเพิ่มเติมนะครับโดยไม่กระทบต่อการลงทะเบียนที่พี่น้องประชาชนลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมไปแล้วตรงนี้ไม่กระทบพี่น้องที่ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมท่านก็ฉีดตาม กำหนดนัดหมายของหมอพร้อมที่ได้นัดหมายไว้แล้วส่วนที่เราอาจจะได้จัดสรรเพิ่มเติมอันนี้จะพิจารณาจัดสรรให้กับกลุ่มหรือองค์กรก็คือขึ้นอยู่กับ2ปัจจัยเป็นกลุ่มเสี่ยงบุคคลเสี่ยง ที่ทำงานในพื้นที่เสี่ยงอะไรต่างๆแล้วก็อันที่2คือพื้นที่เสี่ยงซึ่งตอนนี้เนี่ยขอเรียนเลยว่าพื้นที่เสี่ยงของเราเนี่ยคือที่อำเภอหาดใหญ่กับอำเภอเมืองสงขลาโดยเฉพาะในเขตเทศบาลใหญ่ๆของสงขลาอันนี้จะเป็น2พื้นที่เสี่ยงหลักๆที่เราจะต้องพิจารณาเป็นลำดับก็อยากเรียนว่าตามตัวเลขนะครับคนที่ ฉีดคนที่ติดเชื้อโควิด ทั่วโลก100 คน100 คนตาย2 คนนะครับ ตามตัวเลขสถิติในปัจจุบันนี้100 คนตาย2แต่คนที่ฉีดวัคซีน1 ล้านคนได้รับผลกระทบรุนแรง1 คน เพราะฉะนั้นความแตกต่างเรื่องความปลอดภัยมันมีมากมายเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับมาฉีดวัคซีนนะครับเพื่อเป็นการ ลดเรื่องของเชื้อนะครับ ลดความรุนแรงในกรณีที่เราจะติดการฉีดวัคซีนไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ติดโควิด ถ้าเราประมาทเราพลั้งเผลอเราก็อาจติดโควิดได้แต่ถ้าคนที่ฉีดวัคซีนถึงแม้จะติดโควิดมันก็ไม่รุนแรง มันก็จะไม่ไปทำลายอวัยวะสำคัญของเรานะครับอันนี้ก็ต้องเรียนยืนยันว่าฉีดวัคซีนดีกว่าไม่ฉีดนะครับเพราะว่าถ้าไม่ฉีดเนี่ย โอกาสที่ท่านจะติดเชื้อโควิดแล้วก็เกิดความอันตรายต่อชีวิตของท่านเนี่ยมันมีสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนมา ลงทะเบียนฉีดวัคซีนนะเพื่อป้องกันแล้วก็เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับชาวสงขลาไปด้วยกันนะครับถ้าเราฉีดได้ ไม่น้อยกว่า 70% ของพี่น้องประชากรที่อยู่ในสงขลาเนี่ย สงขลาเราก็จะเปิดเมืองได้เร็วขึ้นเราก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติของเราได้เร็วขึ้นแต่ถ้าเราไม่ฉีดเราไม่รู้ว่าเราเปิดเมืองแล้วเมื่อไหร่จะมีคนเอาเชื้อมาแพร่เราอีกแล้วเราก็จะต้องปิดเมืองแล้วก็ต้องเปิดปิดเปิดปิดอยู่อย่างนี้ครับไม่สามารถทำอะไรได้อย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นเชิญชวนมาฉีดวัคซีนร่วมกันครับแล้วเราจะกลับไปใช้ชีวิตดังเดิม